สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้ พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องวันหยุด วันหยุด ช่วงนี้ บ่ได้ไปไสพี่น้อง มื้ออื่นว่าสิเข้าไป สนามอยู่ หาเลาะเล่นพี่น้อง หาเลาะในสนาม จักเมียสิให้ไปบ่บ่ย้านได้ลอยเมียไปอยู่มื้ออื่น สิลักเมียไปนะ สิทำท่าว่า ไปเล่นนำน้องชายน้องเชยก็ว่าไปนะ ที่แท้สิลอยไปสนามพี่น้อง เข้าเรื่องเลยพี่น้องเว้าหลายมันสิโดนมันสิยายห่าง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะพี่น้องเด้อเออคอมเมนต์แนะนำได้ผมผมบ่เครียดดอกพี่น้องอ่าคุยกันได้เลย ตามประสา เออ คอมเมนต์ตามประสาได้เลย ผมบ่เครียดคุยกันไปพี่น้องเวลาผมตอบผมก็ตอบจั่งซั้นล่ะอืม นั่นล่ะ คอมเมนต์ได้ปกติ บ่ได้ว่าหยังเดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรผมไว้ให้อยู่ข้างบนกับ Facebook ผมพี่น้องเออเฟซเฟซผมคือ ซุ่มสอแสงงามเด้อพี่น้องพิมพ์เข้าไปแล้วโทรมาคุยกันได้พี่น้อง เอฟ ซี เออ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยใน ในคลิปที่ผมลงไปอ่า ผมบ่เครียดเวลาผมตอบผมก็ตอบไปตามปกตินะพี่น้องอ่า เอฟ ซี สุผู้สุคน นั่นล่ะ มื้อนี้ว่าสิมาคุยเรื่อง เรื่องเลี้ยงไก่แหมพี่น้องเลี้ยงไก่สำหรับคนเฮ็ดงานแหม ผมเคยคุยไปคลิปนึงแล้วล่ะมันมัน มันมันบ่นั่นปานใดมันโดนแล้ว มันบ่นั่นคุยเรื่อง เลี้ยงไก่สำหรับคนเฮ็ดงานแหมพี่น้องว่า เฮ็ดงานแปดโมงเลิกห้าโมงแหมพี่น้อง บางบาง บางคนก็สิว่ามันบ่ได้ตากแดดมันบ่ได้กาดแดดมันสิเป็นจั่งใดอะนะ อืม มันสิได้บ่นะ บางคน บางเที่ยโอ๊ยไก่บ่ได้ตากแดดบัดว่า เอาที่เรา คือคันสิออกจากงานมาเลี้ยงไก่มันก็บ่คือแม่นบ่ล่ะเราก็ต้องเฮ็ดงานไปนำมักแนวมักนั่นแหละพี่น้อง อืม คันบ่มีงานจั่งค่อยจั่งสิได้อยู่จั่งซี้แหมเข้าเรื่องเลยพี่น้องอ่าเข้าเรื่องเลย เลี้ยงไก่ปุ๊บแม่นบ่ เราก็ ค่อยค่อย เอาตั้งแต่ไก่หนุ่มเลยเนาะพ่อเนาะเอาแต่เอาตั้งแต่ไก่หนุ่มเลยอืม ไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มจับมาปุ๊บก็ อืม ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า ตื่นแต่ดึกพี่น้องคันเฮ็ดงานแปดโมงก็ตื่นแต่ดึก ตื่นแต่ตีห้าพุ่นเด้พี่น้องเฮ็ดงานแปดโมง ตื่นแต่ตีห้า มาเช็ดหน้าเช็ดตามันพี่น้องเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดใต้ปีกนั่นล่ะ ป้อนบักเขือเทศป้อนบักแตงก็ว่าไปป้อนอาหารเสริมมันแหละพี่น้องเออ ป้อนอาหารเสริมแล้วก็ไปบินหัวซุ่มพี่น้อง บินหัวซุ่มไหม พักอกหัวซุ่มไหมเอา เบาะเอาผ้าเอา สอบปานก็ได้ เขาก็ยืนพอเพียงเอิกยกขึ้นเวลาเขาพักพี่น้องพักพอมัน ให้มันบิน เขายืนได้พอดีเขาบ่ปวดหลังนะเออมันสิพอดีได้พี่น้องจังหวะพอดีได้ ได้กำลังขากำลังปีกเลยเด้ อืมตอนใหม่ๆก็ ตอนใหม่ๆก็จักห้าสิบ อืม อาทิตย์แรกอาทิตย์สองมาก็จัก แปดสิบ อาทิตย์สามมาก็จักร้อยหนึ่งน่ะอยู่ประมาณอย่างอยู่ประมาณร้อยแหละพี่น้องอ่า นั่นแหละ เพราะว่ามันคือผมให้ผักอกหัวซุ่มคือมันบ่ได้ใช้เวลา นะบ่ได้ใช้เวลาถ่าคันสิไปบินกองบินหลุมมันเสียเวลาถ่าแหมพี่น้องอ่า สำหรับคนที่ไปเฮ็ดงานแปดโมงแหม เออ เรียบร้อยก็มา เช็ดหน้าเช็ดตามันเช็ดใต้ปีกเพราะพ่อนี่พี่น้องเช็ดใต้ปีกบางข้อกับดากมันนี่บางขนดากมันนี่พี่น้องอ่า นั่นล่ะ แล้วก็มาปล่อยออกเทศปล่อยเขาคอก อืมปล่อยเขาคอกปล่อยเขาลูกพี่น้องอืม เอาเขาให้มันกินกาว่าฮอดมื้อแลงเลยกำไว้จัก กำไว้พอดีเต็มเต็มกระบวยสีเขียวๆที่เราซื้อมาหรือหรือเฮา กระบอกนะพี่น้องไก่กาว่ามันกินฮอดมื้อแลงเลย บางเที่ยเฮาเลิกดึกเฮาเฮ็ดโอเลิกหกโมงเสียเออ นั่นแหละ ปล่อยไว้จั่งซั้นแหละพี่น้อง เลิกงานมายามมื้อแลงห้าโมงเฮาค่อยมาเบิ่งมัน อืม มาลางเที่ยมันก็กินข้าวเต็มแล้วล่ะบางตัวมันกินข้าวที่เฮากาไว้เต็มแล้วล่ะอ่า นั่นล่ะพี่น้อง เฮาก็แค่มาจับมันเบิ่ง แค่นั้นเอง บ่ป้อนหยังก็ได้พี่น้องยามมื้อแลงอืมเสริม เนื้อย่างก็ได้เนื้อย่างสี่มื้อเสริมมันเที่ยหนึ่งนะ เนื้อย่างหมูลวกเสริมมันเที่ยหนึ่งน่ะอืม นั่นล่ะ แดดบ่ต้องกาดเด้อพี่น้องแดดนะ เฮาถ้ากาดแต่วันหยุดเอาพี่น้องวันเสาร์อาทิตย์ อืม กับก็ก็เลี้ยงแบบนี้ไปจนว่ามันพร้อมแล้วพี่น้องอ่า จนว่าเฮาไล่ไปได้ หนึ่งยกสองยก สามยกสี่ยก สี่ยก เฮาเลี้ยงเฮาปล่อยเฮาเลี้ยงไปเป็นเดือนสองเดือนพุ่นเด้พี่น้องอ่า เดือนกว่าๆเลี้ยงเกิดมันพร้อมมันแดง อืม ว่าเราไล่ได้จักยกแล้วเราค่อยเอาไปไล่แข็งหั้นนะพี่น้องอ่านี่ล่ะเลี้ยงเกิดมันพร้อมเกิดมันแดงมันสดแล้วก็ค่อยเอาไปไล่แข็งแหมพี่น้องประมาณนี้เสาร์อาทิตย์เราก็น่วมมันเอาพี่น้องเสาร์อาทิตย์มื้อวันหยุดเราก็น่วมมันเอาประมาณนี้พี่น้องสำหรับอันตากกาดแดดบ่เกี่ยวผมผมลองเบิ่งแล้วอืมว่าเกี่ยวก็เกี่ยวอยู่ผมกาดแต่วันหยุดวันอาทิตย์จังซี้วันเสาร์จังซี้อืมกาดแค่นั้นนอกนั้นผมเน้นออกกำลังกายเด้อพี่น้องอ่าเน้นเน้นออกกำลังกายกับผมน่วมเกิดว่ามันพร้อมค่อยออกสำหรับผู้เฮ็ดงานดอกว่าอืมผู้เฮ็ดงานแปดโมงตีห้าเราตื่นมาชั่วโมงหนึ่งห่วยตีห้าผมตื่นมาบินหัวซุ่มแล้วไก่มาก็เช็ดหน้าเช็ดตาไปบินหัวซุ่มก่อนจนว่าลางเที่ยข้างๆบ้านเพิ่นว่าบักนี้มันสิเป็นบ้าไอ้ว่าน่ะตื่นตีห้ามาออกกำลังกายไก่แหมพี่น้องเอออืมพอตีห้าลงมาแล้วคนที่ว่าเป็นบ้าว่าพ่อใหญ่นี่เป็นบ้านะ <laughs> เออก็คือย้อนก็คือมาออกกำลังกายไกลแหละพี่น้องตีห้าหกโมงหกโมงน้อยๆก็แล้วแล้วขึ้นไปอาบน้ำไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเจ็ดโมงไปเฮ็ดงานจังซี่แหมอ่าก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะอืมปล่อยคอกกับปล่อยลูกไว้ก็อยู่จั่งซี้ล่ะอืมไอ้ตัวมันแล่นโดดขึ้นโดดลงอยู่ผู้เดียวมันแหละเออเสาร์อาทิตย์ค่อยกาดแดดเด้ออืมกาดแดดก็มันน่วมมันหยังมันอืมประมาณนี้พี่น้องพอโยนหัวซุ่มมันสิเร็วแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่สำหรับผู้เฮ็ดงานดอกว่ากาดแดดบ่ต้องบ่ต้องห่วงมันพี่น้องบ่บ่เป็นหยังผมเคยแล้วอ้าวซ้ำนี่แหละครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ